บ
สวัสดีครับ ผมจอมโหด ก.วุฒิชัยครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
สองอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
แจ็คกี้ยิมครับ
จักกี้ยิม อยู่ที่ไหนเนี่ยค่ายนี้
อยู่สกลครับ
อืมมีใครเป็นคู่ป้องซ้อมเรามั่ง
มีพี่ลูฟี่ครับ
อ่า
แล้วก็
เพื่อพี่ๆเพื่อนในค่ายเยอะกัน
ใช่ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
สิบสามครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบสี่ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
สี่สิบสามครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เตะขาต่อยหมัดครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอก้าวหน้าเนาะยังไม่เคยต่อยกับเขาด้วย
ยังไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย ศึกษาเก่งมาต่อยเขายังได้ดูยัง
ยังครับ
ยังไม่ได้ดูด้วย เดี๋ยววันนี้ตอนเย็นต่อยกับเขา วางเกมวางแผนไงดี
ใช่ครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เราเนาะ มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอาวุธเขาเบอร์เดียว ล่าสุดต่อยไหนไว้
ล่าสุด
ก่อนที่จะมาที่เนี่ยไปต่อยที่ไหนมา
ต่อย ผมจำไม่ได้ครับ
นานแล้วเหรอ หลายเดือนยัง
ประมาณหนึ่งเดือนครับ
อืมจำไม่ได้เลย วันนั้นแพ้หรือชนะ
วันนั้น ชนะครับ
ชนะด้วย อืมแต่ชั่งต่อยหรือปล่อยต่อยวันนั้น
ไปต่อยครับ
อืมแต่วันนี้มาชั่งต่อยที่นี่เนาะ
ครับ
สามสิบเก้ากิโล ถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
สวัสดีครับ
มาพอดีมาสบาย ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะ
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะนี่กลับบ้าน เคยมาต่อยรังสิตยัง
เคยครับ
อ๋อไม่ตื่นเต้นแล้ว คุมมากี่กิโลไฟต์นี้
คุมมา สี่ครับ
สี่โลได้ ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
สามสิบครับ
คนจังหวัด
สกลนครครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อยอะ
ช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่แน่นอนพร้อมเอาชนะกลับไปฝากเนาะ
เต็มที่ครับ ครับ
อ่ะ ขอให้โชคดีก่อนครับ